เพราะพวกนี้มันทน ไปไป ทำน้ำเขาไปไงก็ไปตรงนั้น ไม่เคย สร้าง ค่อยได้ค่อยได้ เฮ้ย ลีลาหน่อย
โอ้ขาเริ่มจะไม่ก้าวแล้วเนี่ย
มาเห็นเห็นถึงถ้ำนาคา ลักษณะใช่ พูดมันก็ง่ายๆอยู่
แต่ทหารที่เขาลาดตระเวนประจำน่าจะ พอได้ หายเห็นกล้วยไม้ป่าเลยนะเสานะ โอ้ถึงแล้วถึงแล้ว ลานบุญลานบุญ
เอาท่องว่ามาละ
อ่าครับ
เดียวเอ้ยหัวหน้าไว้ เพราะว่าหัวหน้ามากล้วยให้
มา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 คอยจะดึงขึ้นออกมา มามองนี้มันเมื่อกี้เรามือ ระวังนะครับ
ไปคุณพระช่วย โอ้
อ่ะ
พี่ต้องเหยียบ
พี่เป้งไอ้ยืมไฟแช็กหนะครับ
นิ้วทั้งห้าต้องเรียงชิดติด
เดี๋ยวครับ ดูมัน
รูปนี้ผ่าน
นิดเดียว ดูมันนิดเดียว
ดูนี่
มาล้มมาล้มเปลี่ยน
เปลี่ยน
จะเปี้ยงมานำอยู่
สองรอบ เออเลือกกับมือกับมาเบิ่งเลยยามทงมันเหี่ยนกับมาเปลี่ยนเลยเด้อ เออเจ้านะ
ป๊าด
เพราะว่าสายตัวนั้นมันขาด
มันไม่ได้ขาดค่ะหลวงพี่มันหลุด
ไอ้ต้องเก็บเก็บดีอยู่ครับ
กันหน่อย
วิดีโอเดี๋ยวอีกภาพหนึ่งนะ
ครับ
บรรยาหัดนะ
อ๋อครับ สั่งสั่งลงเลยครับ
เอามือลง
สวยงาม
ชาวบ้านยี่ ชาวบ้านหรือหัวหน้าไฟ
ธรรมชาติบำบัดแล้วพวกกิเลสหลายอยู่พวก
มีแต่ของ
ห่วงมีแต่ห่วง
เดี๋ยวมาทางนี้หน่อยบางป้ายเออ หนึ่งสอง หนึ่งครับครับหนึ่งสอง โอเคครับผม
ต้องเอาธรรมชาติบำบัด คนไทยบ่สิไทยไทยไทยฮ้อนเลยครับ ไทยฮ้อน
อันนี้อ่างเก็บน้ำ
ยางชาวบ้านล่ะ
คือระเบิด
แสดงความเคารพธงชาติ ตรงหน้า ประหยัด
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน ลงคงไว้ได้ทุกมวล ด้วยติวันไม้ รักสมัคร ที่ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาดตลาดจะไม่ไอใครคงกี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาตินี้ เอิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
เมื่อลง